สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับผม เอามาแล้วมาแล้ว เสียงจ้าๆมาแล้วเด้อพี่ๆเด้อ เอามาแล้วนะครับผม มาเจอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่ๆเนาะ เอาสำหรับในคลิปนี้เด้อพี่ๆเด้อ น้องก็จะมีแนวทางนะครับผม เอามาฝากพี่ๆ เอามาเป็นแนวทางกันนะครับผม เอามาไปเป็นข้อมูลกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับผม ในคลิปนี้เด้อพี่ๆเด้อ น้องก็จะมานำเสนอของเลขเด็ดม้าสีหมอกนะครับผม หวยซองอีกชุดหนึ่งนะครับผม ที่สถิติดีเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันนะครับผม ก็มีพี่ๆหลายท่านรอติดตามอยู่เนาะพี่ๆเนาะ เอาจัดมาให้แล้วนะครับผม สำหรับในงวดสิงหาคมนะครับผม งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เด้อพี่ๆเด้อ เอาแต่ว่าก่อนจะไปรับชมของงวดวันที่ 16 นะครับ ให้พี่ๆนะครับผมมาเบิ่งสถิติย้อนหลังของงวดที่ผ่านมากันก่อนเนาะพี่ๆเนาะ อาจจะมีพี่ๆบางท่านนะครับ ที่ยังบ่เคยได้ติดตามเนาะพี่ๆเนาะ จะได้ง่ายๆต่อการตัดสินใจนะครับผม อันนี้ครับผม สำหรับหวยซองนะครับผม ม้าสีหมอกนะครับผม งวดวันที่ 1 สิงหานะครับผม 31 กรกฎาคมเด้อพี่ๆเด้อนะครับผม ชุดบนนะครับผม ให้วิ่ง 3 เข้า 3 เลยนะครับพี่ๆครับผม เข้าวิ่งตัววิ่งนะครับผม ตัววิ่งบนเน้นๆตัวเดียวเลยนะครับเนาะ ให้ 3 กับ 6 มาเข้าตัวเน้นให้นะครับผม 36 นะครับเนาะ เข้าตรง 3 เลยพี่ทีเดียวนะครับผม ตัววิ่งนะครับผม จับคู่มาบ่เข้าเด้อพี่ๆเด้อ ชุดบนนะครับผม แล้วก็ชุดล่างนะครับผมก็แม่นนะครับ แม่นคือกันครับ วิ่งล่างตัวเดียว 1 นะครับผม เข้าชุดวิ่งคือกันเด้อพี่ๆเด้อ จับคู่เข้ามาให้ก็บ่เข้านะครับผม มี 10 นะครับ 11 บ่มีเนาะพี่ๆเนาะ อ่ะ นะครับผม บนก็เข้าล่างก็เข้าเด้อพี่ๆเด้อ สำหรับชุดวิ่งนะครับผม เน้นๆ ตัวเน้นนะครับผม เข้าตรงมากเลยพี่ทีเดียวนะครับผม เข้าตรง 3 กับ 1 ทีเดียวเลยนะครับผม แม่นๆเลยงวดนี้นะครับผม เลขวิ่งสำหรับหวยซองม้าสีหมอกชุดนี้นะครับ สถิติดีนะครับผม หลายงวดติดแล้วเด้อพี่ๆเด้อ เอาพี่ๆท่านใดที่ยังบ่เคยได้ติดตามก็ลองเข้ามาติดตามเบิ่งนะครับ หวยซองชุดนี้ก็น่าติดตามอยู่นะครับผม เลขบ่เยอะนะครับผม เลขตัวเด่น ตัวเด่น ตัววิ่งก็เข้าสวยนะครับผม เข้าหลายงวดติดอยู่นะครับผม เอา เว้าหลายอย่าห่าง เข้ามาเบิ่งกันเลยนะครับผม สำหรับในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เด้อพี่ๆเด้อ เอานี่ครับผม 16 สิงหาคม 2566 นะครับผม นี่ครับผม เอา เดี๋ยวผมเฮ็ดให้ดีๆก่อนครับ ให้เฮ็ดเบิ่งให้ดีๆกันก่อนเด้อพี่ๆเด้อ เอา นี่นะครับผม มาวิ่งนะครับผม หวยซอง เลขวิ่งแม่นๆนะครับผม นี่นะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เด้อพี่ๆเด้อ งวดนี้นะครับผม ให้ 1 กับ 7 นะครับผม แต่ว่าเน้นให้ เพิ่นเน้นให้นะครับ เน้น 1 ให้เด้อพี่ๆเด้อ ตัวบนเด้อพี่ๆเด้อ โอ้ น่าสวยเด้อครับ เลขสวยเนาะพี่ๆเนาะ เลขสวยอยู่เด้อนี่นะครับผม วิ่งบน 1 เม็ดเดียวนะครับผม จับคู่มาให้เรียบร้อยนะครับ 13 18 73 78 นะครับผม นะครับ หวยซองมาวิ่งเด้อพี่ๆเด้อ โอ้ บ่แม่นนะครับ หวยซองม้าสีหมอกเนาะพี่ๆเนาะ แล้วก็ชุดล่างนะครับผม ให้ 0 กับ 6 มานะครับผม วิ่งตัววิ่งตัวเดียวนะครับผม 0 ตัวเน้นนะครับผม ให้ 0 มานะครับผม ให้ 0 นะครับผม ตัวเด่นเพิ่นให้0กับ6ตัวเน้นเน้นนี่เพิ่นให้เน้น0นะครับผมจับคู่มาให้เรียบร้อยนะครับ04 07 64 67นะครับผมเอานะครับผมเลขสวยอยู่ครับงวดนี้นะครับผม เลขสวยเด้ออยู่เด้อพี่ๆเด้อเอาลองเบิ่งนะครับผมลองเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับผมแคปหน้าจอนะครับผมเอาแล้วเอาไปพิจารณากันเด้อพี่ๆเด้อ แคปหน้าจอกันไว้กันเริ่มนะครับชุดนี้นะครับผมช่วยได้ชอบวิ่งชอบรูดแบบไรก็เบิ่งเอานะครับผมนี่ครับผม นะครับสถิติดีนะครับน่าติดตามอยู่เนาะพี่ๆเนาะเอานะครับผมพี่ๆหลายท่านก็รอติดตามอยู่นะครับผมชุดนี้ คลิปนี้จัดมาให้แล้วเด้อพี่ๆเด้อเอามาลองเอามาเป็นแนวทางกันได้เด้อพี่ๆเด้อครับผมเอานะครับผมเอาตามนี้นะครับผมให้พี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่ๆเด้อน้องเอามาลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อพี่ๆเด้อเอาเขาบ่เขาก็น้องก็บ่รู้จักคือเก่านะครับผมตามดวงคือเก่าเด้อพี่ๆเด้อตามดวงนะครับผมเฮาก็ตามดวงนะครับทุกการลงทุนทุกการเสี่ยงโชคนะครับผมมันก็ต้องมีความเสี่ยงได้แล้วเนาะเอาพี่ๆเนาะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่ๆเด้อทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับผมทุกตัวเลขต้องมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็วิเคราะห์เอานะครับผมมักแนวใดก็ว่ากันเด้อพี่ๆเด้อเอาสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม นะครับ นี่นะครับผมเป็นความชอบส่วนตัวความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมให้พี่ๆวิจารณา พิจารณาเอานะครับผมนะเอานี่ครับผม1นะครับเด้อ1นะครับตัวชุดบน1นะครับผมชุดล่าง0นะครับผมเอาผู้ใดมักเอาไปแล่นไปวิ่งกันก็ลองเบิ่งได้อพี่ๆเด้อเอาสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับให้พี่ๆทุกท่านโชคมันกันทุกท่านนะครับผมในงวดนี้เด้อพี่ๆเด้อขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมนะแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่ๆเนาะ ก็ทุกการกดไลค์ทุกการติดตามนะครับผมทุกการกดแชร์เด้อพี่ๆเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีผู้ใดกดแชร์ก็ขอให้ได้3ตัวนะครับผมผู้ใดกดติดตามก็ทั้งบนทั้งล่างกันเลยทีเดียวนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้ก็คงยังมีเพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับผม